เอาไปปนกับสะเดา
บนสะเดา
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เอา กู้หมดแล้วที
เอา
น้องพ่อ พ่อกำลังปวด ฮะ โอ้ยบอกน้ำเนี่ยถอบอกน้ำเนี่ยถอ
โอ้ได้ทอไว้ดี
เพิ่งแรกตั้งใจปวด
ฮะ หลุดมือนี่ไหม
ว่าจะสี่ตัวเลยสี่ตัวอีหลี
โอ้ตุ่มใช้อันนั้นคักเนาะ นึกว่า
ต้มแพง
ต้มใช้หม้อไหม
เตะปาก บานฟองจะพา ต้มใส่คุ
โอ้ยโอ้สิหลุดสิหลุด
หลุดไปเลยได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนี่ย
โอ้ยตัวน้อย
มันจะเสียดายแท้
มันตัวเล็กตัวเล็ก
แล้วที่จริงมันได้อยู่หกเจ็ดตัวแล้วปล่อย
เจ้ เอา
ปล่อยมันเลยสี่ตัว
เจ้าปล่อยให้หยังอะเนี่ย
หรือตัวมันไป
โอ้ย
หรือตัวเจ้าของไหวน้ำมันท่านเป็น
<laughs> พอได้ขี่จะร้อนบุรีสมพอแล้วแม่เพิ่นยัง นิ่งทีรี่เลย
อ่าแล้วก็เตรียมตัวมาตัว
อันนี้คือที่บ้านไร่บักทิวนะครับอำเภอ อำเภอยังพอท่าตะเกียบถึง
อำเภอ
อำเภอท่าตะเกียบ
ท่าตะเกียบนั่นแหละ
เอ่อจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ครับบรรยากาศ เป็นสถานที่ของ เฒ่าแก่เฒ่าแก่เก่าผมนะครับ
ฉะเชิงเทรา
เคยร่วมทำงานกันมา เกือบยี่สิบปีครับ
อ่ะ
ตอนนี้แกก็มาซื้อที่ซื้อทางอยู่
โอ้ยขาดมันมันแหวน
แถวโอ้ยมาลงตรงเต็ง
ไป
นะ โอ้
เอามันมันบ่ถือหยังบ่น่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะถือ
บ่เงาะ
อืม มีไส้ไส้ซ้ำกันเหมือนตีซ้ำปนน่ะ สี่ตัวโลนบ่
ของตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่
สี่ตัวโล
ที่ตัวหายขีด
สี่ตัวโล ไป
ที่ตัวหาขีด
ที่นี่คือ บ้านไร่บักทิว เอามือนี่มาใส่อีกวะเนี่ย
บ่
ฮะ
บ่
อ้าว
ไม่มา
อย่ากลับคำนะ
มันไม่มีปลา
บ่มีอย่างไรเขาจะไล่ป่าคลองหุ่นมือ เอาเอาแหกัดเลยเพราะว่า อาจารย์เพิ่งคิดว่าจะเอาแหมาพร้อม จะเคยว่ากัดคลองหน่อยๆนั่นน่ะ เอาแหกักไว้มันนี่ก็ไล่ไล่ไล่มาเห็นบ่ ตุ้มมาเลยมาเนี่ยโอ้ย มือต้มไปจะขาด
โอ้ยหนาว
เอา หนาวเป็นอยู่บ่
หนาวด้วย
<laughs> โอ้เพิ่นได้ปลาแล้วเพิ่นยิ้ม สบายใจเลยเนาะ ไทยแลนด์น่ะ
ได้ผลละได้กินกับกระเดาละ
ฮะ ทั้งอันโอ้ เขาต้องไว้นี่เด้อพอ
ฮะ
ไอ้ขว หยังก็ เลี้ยงไหม ฮะ
ไปไปไป
ไปขวนี่ไหม
โอ้ย
ขวหนูสิงเขาเจ้าให้มาสองตัวไหม
ตัวกระแต
เออ ฮะ เอา เจ้าพักกระเดาอยู่วะเนี่ย
บอกว่าอะไร
มื้อค่อยมาเอาไหมเนาะ
ว่ามีสายสายคน
มีตัน ซัมซุงกับอันซาเกียมโอ้แม่น
ใส่สิ
Oppo <laughs> เอา เดี๋ยวพ่อเนี่ย ฐานเนี่ยถอคือยางไว้ใช่เหรอ ยางหัวสักตัวนี้ไหม อันนี้เพิ่งเกี่ยวเขาแล้วครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้หนองไผ่บ้านไอ้หนองไผ่บอกว่าบ้านไร่บักทิว พื้นที่สิบแปดไร่ ปลูกมันปลูกเขาปลูกม่วง
ปลูกทุเรียน
ปลูกปักทุเรียนปีนี้ได้กินน้อยครับเดี๋ยว ทุเรียนนี่พอ เอาด่างใส่ไปดีไปยังพอ
ใช่บอกว่าปลูกทุเรียน
ฮะ พอ เห็นบ่ เอาด่างใส่มือนี่มื้อเช้ามามายำ เนี่ย ไป มองมื้อเช้าเขาจะมาเอาแล้วเขาจะเอาไปให้อยู่รถครัวดอกเร็ว
โอ้ยอย่าหล่อให้เราลงทางเลย
เอา
จักมึงได้ลึกบ่ลึก
มันต้องลองมันต้องลอง โอ้ย ได้
ประหยัดเลย
ได้ได้ได้พออิ่มติ โอ้ยอาศัยด่างก็บ่ได้ตัวนี่แม่โอ้เพิ่นอาจจะร้อนมากไว้อยู่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อเช้า มาพอเนี่ย ยายดีคำนี้เด้อว่าบ่มา <laughs> ฮะ โอ้ ย่างตบบักกะโหลกเอิ้น ตกหลุม ว่าตัว พระเจ้าโอ้เพิ่งปลูกมันต้น
พ่อแหลม
ฮะ
พ่อแหลม
<laughs>
พ่อแหลม พ่อแหลม
ตายบ่ตายบ่ <laughs> เคยบ่ <laughs>
โอ้ยขายสันที่ยางเร็ว
ยังว่า สวกเอาสวกเอาเว้ย
พ่อแหลม
ไปหน้านี่เปี้ยบ่ทันเสียเด้
เออ
พ่อแหลม พ่อ
โอ้ยเงินหาแม่งเนาะ
<laughs> โอ้มันเพิ่งปลูกเพิ่งสองสามมื้อเด้เนาะพ่อเนาะ
มีหัวเหรอแม่
ฮะ
มีหัวเหรอวะ
โอ้ย
ว่ายัง
หัวมันสิ
<laughs> สร้างหัวมันเข้าไป
พ่อ เอ
อืม
อ บ่พ่อพ่อ
ไปน้อง
โอ้ย
พ่อ
นี่แหละว่ายางไว้ใช่เจ้ายางหึ่งเล่นเดี๋ยวนี้
พ่อ พ่อต้องเอ้านี่
ฮะ
ฮะนี่ไหมพ่อ
โอ้กบไผ่ไหมก็พอ ตัดไปบังไผ่ไปพอคนลำไปเขามาเลี้ยงไหม
เอ้
นี่เดี๋ยว
เอาไปแม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไป
ให้เขาราแม่เมียกินมึง
เออเนี่ยไป
ย่านเราเมียคิดฮอดเจ้าบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอดีเลยเนี่ยบังไผ่ขอลามด้วยเนี่ย
ฮะ
กินหอดอยู่
ฮะ จะว่าบ่
ฮะ
เอามีดมาอยู่บ่
นี่จะรถพุ่นแล้ว
เออเออคว้าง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 ใจเย็นใจเย็น
อย่าลงไปหา ห้อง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 
ข่อยบ่เอาขึ้นเด้
เขาจับเขาจับไปเบิดแล้ว
พอแล้ว
<laughs> โย
มีเบิดแล้ว
โอ้เพิ่นเพิ่นฟังเพิ่นฟัง
มา พอฟังไว้นะผู้สาว
เออ
ไปละ
เฮ้
มีหมดเหรอ
จักผู้สาวใส่แล้วมีแต่
ครับพอแล้วมึงคว้างหนูบ่
มีแต่รุ่น
ไป
ฮะ
เนี่ย
นี่บ่ มีแต่ รุ่น <laughs> บิดามารดา
พอแล้วพอแล้วมึงคว้างหนู
เออ
เว้านำเพราะอ้ายมีแฮงติ อย่าแห้งหลายเด้อน้ำใจ โอ้ย
พอ
ไปคือ พอก็ไผกระสอบจ้อแท้
แล้ว
ไปไป
<laughs> ใส่
พอ
นะ
โอ้ย
พอแล้ว
เรา
เอา
เรา
เอา
เอวไปวะ
เอาเพลงนั้นจะท่อนดู ห้องให้ใต้โต๊ะกิน
พี่มายืนให้อยู่ใต้โต๊ะจีน
แดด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 
อยากเห็นอยู่เพ็ญ แฟนเก่าอายไปอยู่ใส่ลอ
อยู่ไสน้อ
อายมาขออีกขอ เสียเวลาที่มานั่งรอ
เดี๋ยวพี่เบิ่งแหน่ นะบ่ เห็นบ่
เปิดก่อนแน่
เดี๋ยวผีป่าเบิ่งแหน่มันตัวใหญ่ส่ำใดอะ สิได้สิได้จบ
โอ้ยกระทับปลานี่ละ
สิได้จบคลิป
ที่ปาก
เออ
โอ้ยบ่เห็นผู้สาวเลย
ฮะ สิได้จบคลิปเนี่ย
ที่พอมีพ่อเวลาซาน้ำเลยบ่ พอดีเลย
พวกน่ะสายอยู่รถมีมีหัวเสียบบ่คั่นน่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวแล้วครับ
เอ้าก็มีสายเสียบหัวเสียบอยู่คือบ่ชาร์จกันน่ะ เบิ่งตัวปลา
ที่นั่งห้องไห้แต่ตุดโต๊ะ
มันตัวอิ่มตัว
ไหนผีดูหน่อย
จีน
เห็นดูดิ นี่ปลา
มันสิเหลียวเห็นเด้อ
เจ็ดเส้นเจ็ดเส้น
โอ้กำลังพอดีตัวนี้แหม
กำลังเจ็ดเส้น
เฮ็ดจั่งใดก็พอไอ้
เจ็ดเส้น
ทอดกรอบเพิ่น
ว่ายังออกไปถอดกรอบไปเตะที่หัวปลาผม บ่ได้จำน้ำจำใน
ป่นดิ
ปนก็พอได้จำเลยนั่นเลย
เอ้า
เอาเอานั้นมา
หาบ่บ่เคยป่นปานนี้จักเที่ยดอก
โอ้ยปนไปเบิดแล้วเอา
ฮะ เอาพี่น้องเพิ่นหุ่นหวยบ่จะคำอยู่ เอาลาคลิปฝากช่องนี้เนี่ย
อ่าสำหรับคลิปนี้เด้ออย่าลืมเด้อ
รับแล้ว ยังก็ ช่องยังก็ช่องเจ้า
ช่องยายแหลมลำเพลิน Official
เออ ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตามสี่แสนกว่าแล้วครับ ฝากด้วยนะครับ ได้แหลมลำเพลิน Official แล้วก็พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องธานินท์กาแฟสะเดิด กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
กินแล้วเสะเดือดเสะเดือ
สะเดิดสะเดอสะเดิดตั้งแต่จุดแรกกับพี่น้องสวีดัสสวัสดี
ผู้ที่ตายตาย